สวัสดีบ้า
อ่านไม่อ้าวโซล่าตื่นแล้วเว้ยใครจะได้เตียงเป็นคนต่อไปนะเรามาดูกัน น้องไม้น้องไม้เตียงเลยลูก น้องไม้ อะไรเนี่ยเพนเพเดย์แล้วอะไรวะ โซล่าบอกหิวข้าว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ปิดอ๋อหูพระแม่เป็นคนใจดีอ้าว กำลังจะบอกว่าแบบแม่เป็นคนใจดีนะ นอนต่อ โซล่าพิมพ์มาเธอก็ใจร้ายพอกันเลย ทำไมทุกคนไม่มาไม่เป็นไรไงเมื่อกี้คือไอโตะจะมานอนไงแล้วมาแย่งไอโตะนอนไงแต่โซล่าร้ายกว่าไอโซล่าละโซล่า นอน โซล่า นอนแล้วยังนอนอีกนะกิฟได้ถึงกับพระแม่แม่ง เอานอนนอนนอนหลับกันแล้วสลบกันแล้วค่ะ แล้วรอ6 โมงเช้าเดี๋ยวจะไปทานของให้1 ชิ้นนะคะ ไหนบอกรักป้าไงรักป้า ก็แม่บังคับไม่ได้ ก็อาจารย์ถึงกับบอกวัวจำศีลเลยทีเดียว พี่ก็อยากให้ป๊าป๊านอนป๊าป๊าไม่ยอมมานอนเองอะป๊าป๊าช้าเองป๊าป๊าเขาไม่เกี่ยว ป๊าป๊าเดินมาแล้ว เอ๊ะเอาไอ้นี่ลงดีกว่าเอากำแพงลงดีกว่านะคะ ไงวะ อย่างนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่บังทำไมไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะโอ้น้องกิฟไม่ยอมบอกอะแย่เนี่ย เอาป๊าป๊าป๊าหลับแล้วใครก็ได้มากดที โอ้ยนอนตาเหลือก นอนตาเหลือกอะ น้องกิฟว่าไม่ยอมบอกให้พี่ลดกำแพงลงอะน้องกิฟผิดแล้วเนี่ยมอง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  โอเคมาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี่มันได้แล้วนะเนี่ย โอ้ เอาไปจะมาแซนสี เอาไปชิงกระเบล เอามาแบบเรียบเรียบเรียบ คิมมอนยังถามนี่ สามีของนาเมียของเธอหรือสามีของเราอะ ตกลงจะเอายังไงกันแน่ กับกรจังนะกำลังโต้เถียงเรื่องกรจังแล้วก็เดินจากไปและโซลาก็ไปปีกวีเวกอีกแล้ว อ๋อนั่นชอบยืนมองหน้าต่างอะเป็นไรวะ โซล่านายชอบยืนมองหน้าต่างจริงๆว่าโลกจริงของนายเนี่ยตัวจริงของนายเนี่ย โซล่าบอกตูเป็นอะไรกับหน้าต่างปะ บอกโซล่าไม่มีคนมาตบอะไรสักอย่างครับนะกิฟเล็กบอก อันนี้อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันจริงๆ ตบ คบอ๋อโซล่าไม่มีคนมาคบมาก็เลยต้องไปยืนโดดเดี่ยวอยู่นะโอเค อ๋อก่อนจังบอกโซล่าไปยืนแบบข้างหน้าต่าง เป็นเหตุผลที่ดีทั้งสองคน นั่นสินะนั่นสินะ โอ้โซล่าอย่างนี้ของนายนี่เองเอาได้ไงโซล่าแฟบแล้วแฟบแฟบโอ้ย นะเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วออกไปยืนหลบไกลๆดีกว่า เวลาแฟบจะได้คนอื่นไม่เห็นนะ แฟบโชว์คนขับรถผ่าน มันมีรถเหรอนะกิ๊บข้างหลังเป็นภูเขาอะลูกเอ้ย มาตัวแรกบอกแฟบแป๊บคิดถึงก่อนจังไปแฟบไปโอ้ โห ตัวละ โอ้ นายคิดถึงก่อนจังไปแฟบไปเหรอเนี่ย โอ้สุดยอดมากเลยหิวข้าวเลยตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะคะคลิปแคปตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ย เมื่อกี้พี่แคปตั้งแต่กี่โมงเนี่ยรู้ไหม โอ้ น้องไม้บอกอ๋อเป็นลมหุยล้มซะแรงอะโซล่านายเดินมายืนข้างๆน้องอะ นายแทนที่จะมาเหม็นน้องยังมาเหม็นน้องอีก แทนที่นายจะมา ให้ปล่อยน้องลมกระแทกพื้นนายก็รับซะหน่อยโหน้องไม้นอนตายเลยอีกแล้ว อ้าวใครฉี่แตกอะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนใครกินดิน อ้าวเฮ้ยไอโตจีบน้องไม้เว้ย อะไรนะปล่อยน้องไม้อะไรจะได้หายเหม็นโซล่ายืดฉี่แตกตรงนี้เนี่ยให้น้องไม้ลงไปนอนอาบเหรอได้เขียนมาก โอ้น้องไม้กับไอโตกำลังจีบกันอยู่นะ อ๋อ คุณครูสลบไปแล้วอ่ะ ทำไมฉันยังนอนอยู่บนเตียงรู้สึก เกรงใจ <laughs> นอนอยู่คนเดียวเนี่ยนอนอยู่สองคนเนี่ยมี คุณครูบอก เรามาดูความเป็นเกย์ของคุณครูกำลังมองโอ้คุณครูกำลังมองตูดก่อนจังแล้วก็นึกถึงแบบอ้าว อะไรวะอะไรวะ อาโดเซ ยิบิโกยิบิบา โคตรเผด็จการบี้ไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยอ่ะ ตี 3แล้วลูกตี 3แล้ว ใกล้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะทำอะไรอ้าว เอือ นี่การนอนหลับไม่ต้องอย่างนี้ค่ะ หลับตานอนนะแบบน้องไม้นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ คนอะไรมายืนโซล่าไม่ไปปีกวิเวกอีกแล้ว โอ้โซล่าโดนสังคมรังเกียจกิบเล็กเดินไปบอกอะ โซล่านายไม่ต้องทำตัวสังคมรังเกียจหรอกนะไม่มีใครรังเกียจนายหรอก ถึงนายจะเป็นเกย์ถึงนายชอบแฟบแต่นายก็อ้าวโซล่าเดี๋ยวไปดีกว่า โอ้ยหิวข้าวกิบเล็กบอกโซล่าแหมกำลังมีความรักกับคุณครูก็บอกมาเถอะ กิบเล็กมา โซล่า นายวางแผนที่จะไปฮันนีมูนกับคุณครูเมื่อไหร่หรอโซล่าบอก ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ โซล่าบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วขอไปแฟบที่หน้าต่างแป๊บนะคะ เดี๋ยวไม่ยุ่งด้วยก็ได้หมอนี่แม่งไม่ยอมคุยด้วย อะไรเนี่ยเปล่าเปิดหน้าต่าง สะที่จะได้กลับบ้าอะอะไรวะพูดที <laughs> อะไรนะงง โซล่าพิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้นะกิบอ่านไม่รู้เรื่องอะ อนุปี อ้าวคิวมอนหรือใครวะ คิวมอนจะไม่ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย อาชาดา อาเชโวอยู่โอ้ ใครจะได้เตียงเป็นคนต่อไป ใครจะได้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  คนที่ได้เตียงก็คือ แล้วทำไมคือสงสัยมากคุณครูวิ่งมาคนแรก เอ้ยคิวมอนวิ่งมาคนแรกคุณครูวิ่งมาคนที่สองคิวมอนไอโตะวิ่งมาคนที่สามแต่คนที่ได้เสือกเป็นไอโตะ เพราะอะไรเหรออ๋อ คุณครูกับคิวมอนสละให้คนเค้กกว่าใช่ไหม โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราจะไม่ยุ่งนะปล่อยไปคิวมอนได้ก็ถือว่าเป็นโชคของคิวมอนนะคะ Gibpuri จะไม่ยุ่ง น่าจะใกล้มีคนตายแล้วนะ ตี 5แล้วค่ะ เอาไงคะ กิบจะให้คนที่ตายคนแรกนี่ อดอาหารเหรอ ไฟเริ่มปิดแล้วค่ะ อ้าวตัวละอายอะไรวะ ตัวละอายจังเลยอ่ะ อายอะไรสักอย่างรู้ว่า รู้ถูกรู้ว่ากำลังแฟบอยู่ก็เลยอายใช่ไหม โอเคเข้าใจแล้วนะคะ เขาอยากคุยกับกิบเล็กกับกรจังได้อยู่เนี่ย เพราะกิบเล็กกับกรจังกลับบ้านไม่ได้ละสิ โอ้น่ารัก โอ้ นิ้วคุง โถไม่ป๊าป๊า ป๊าป๊าก็นอนตาเหลือกอีกแล้ว เป็นอีกคนที่นอนตาเหลือกนะคะ คนที่นอนตาเหลือกแม่งน่ากลัวมากเลย แม่เปียบอกอย่าได้เครื่องแปลงเสียง อ้าว อะไรเนี่ย อ้าว แล้วมาโวยวายอะไรโซล่า อ้าว โวยวายใส่ลันเปียวแต่ขึ้นหน้าโซล่าคืออะไร คืออะไรเนี่ย อยากให้ฝนตกจังเลยอ่ะ เราจะได้อาบน้ำฝนน่ะ เผื่อเราจะได้ สะอาดขึ้นมาบ้างอ่ะ แต่ตอนนี้ฉันอยากกินข้าวมากกว่า ขอแค่น่องไก่เหลือๆสักน่องก็ยังดีอะนะ เนี่ย ฉันจะได้กินแล้วเหมือนฉันจะบินได้เลย เฮ้ย แต่ตอนนี้อากาศแจ่มใส ช่างเรื่องอากาศไปสิ อย่างน้อยนายก็ยังมีบ้านอยู่ ถึงแม้จะไม่มีหลังคาก็ตามทีนะ อะไรก็ไม่รู้นะ แม่งไม่ยุ่งแล้ว เอ้า แล้วก็ฉี่อัดเฉยเลย นี่บ้านเหรอ โซล่าถามว่านี่ เอ้า โซล่าถามนี่บ้านเหรอ กิบเล็กก็ถามนี่เรียกว่าบ้านเหรอ มันเป็นกำแพงของไททันนะคะ
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยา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 ลาไนกา
แม่ เราต้องมาลุ้นกันนะคะ เรามาดูกันว่า กิบเล็กบอกว่านี่มันคุกชัดๆ แล้วทำไมฉันยังแก้ผ้าอยู่เลยอะ ก่อนจะมาคุกอะดิ โอ้โห ทุกคนพร้อมใจกันเป็นคุกนะคะ โอ้ ลมมันเย็นมั้ง อะไรคือลมมันเย็นซะละ จะปวดพระแม่ซะเลย อะไรเนี่ย ใจเย็นๆทุกคน อ้าว คุณครูหลับไปอีกแล้วนะ เนี่ยทุกคนอยู่แค่นี้เดี๋ยวกิ๊บขอลดปริมาณบ้าน ตำแหน่งบ้านลงหน่อยดีกว่า เยื่อนเยื่อนเยื่อน เยื่อนเยื่อนเยื่อนนิดนึง โอเค ให้มันแคบๆไปเลย เลื่อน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  นี่มาวางนี่หน่อย เงียบ นี่ โอ้โห ลดปริมาณไปเยอะเลยค่ะ โอเค ก็กดที่คอนแล้ว double click ก็ได้นะ อ้าว เหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่ทันแล้วน้องกิฟไม่เป็นไร จบไปแล้วลูก มอง มา ครูไม่ตุ๋ยใครเลยอ่ะ <laughs> โซล่าบอยเอาหน้าต่างออกไปอ่ะ โอเคเอาออกเอาออกอ่ะ ทำไมตัวตูมันชอบไปยืนตรงหน้าต่าง ไม่มีใครครบนะเพราะฉะนั้นต้องเอาหน้าต่างออกให้โซล่าจะได้มีคนครบนะคะ อันนี้เอาออกไม่ได้เพราะใช้การอยู่ นะคะเราจะเหลือหน้าต่าง1บานให้โซล่าดูเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตอ้าว6 โมง 7 โมงแล้วนี่ว่ะ งั้นของที่เราจะประทานให้ในวันนี้นะคะ เป็น ห้อง <laughs> โซล่าขอมาแล้วน้องกิ๊ฟกับกอนจังว่าไงเอาอะไรดี ส้วม <laughs> โอเค ทุกคนขอส้วมหมดเลยนะโอเคได้ได้ได้นัก Gibpuri จะทานส้วมให้นะคะ ส้วมส้วมส้วม เอาแบบนี้แล้วกัน ขี้กลางแจ้งแม่งเลยนะโอเค เราจะประทานส้วมให้1อันนะคะปิ้ง ส้วมเสร็จแล้ว ส้วม1 EA ในวันที่2นะคะยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะเราจะประทานส้วมให้1ส้วมนะคะ โอเค มา โอ้ เอาเดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อน อีโซล่าอย่าไปยืนตรงหน้าต่าง วันที่สดใสอะไรเนี่ย โซล่าอย่าไปยืนตรงหน้าต่างออกได้ยังเนี่ยออกได้แล้ว นี่ จะไปยืนอะไรตรงหน้าต่างเนี่ยฮะ โหดูโซล่าเหม็นจนออร่าเขียวขึ้นนะคะเลยดิ โอ้อะไรเหรอเราฉี่เหรอ นั่นไงเราฉี่จริงๆด้วยนะคะ นี่มันนรกให้ฉันเลยเอาผู้ชายมาทำอะไรเนี่ยพวกเราต้องแข่งเกมทรหดยังไงแค่ไหนเนี่ยโอ้น้องไม้เหยียบฉี่นอนทับฉี่ใครวะเนี่ยโอ้โหหัวเปื้อนฉี่นะน้องไม้ ฉี่ใครวะ ส้วมหมีไม่ใช้วะ กิฟเล็กบอกว่าส้วมหมีไม่ใช้เอากิฟเล็กเดินไม่ใช้ส้วมเป็นคนแรกค่ะ โอ้โหใช่ไหมเนี่ยกิฟเล็กเดินไปใช้ส้วมเป็นคนแรกค่ะเพราะกิฟเล็กใช้อยู่ไงพี่เลยใช้ไม่ได้ ฉลาดตรงไหนวะ น้ำมันไม่ต้องอะไรนะกอจังพี่อ่านไม่ทัน <laughs> มัวแต่อ่านกิฟเล็กอยู่ แย่งกันเข้าห้องน้ำจะส้วมปันแน่นอน โซล่าบอกนะ เอา นั่นเปียนอนกองข้างๆน้ำไม่ต้ององต้องอาบแล้วอาบฉี่นี่แหละอ๋อ โอเค กอนจังลงไปอาบเลยลูก <laughs> น้องไม้เอาเฮ้ยเอาอะไรไงเอาอะไรไงตือดึงตือดึงตือดึงแม่งเล่นเหมือนตัวจริงเลยแม่งเอ้ย พี่ชอบแกล้งคนอย่างเงี้ยเดินไม่แกล้งน้องสาวย่องข้างหลังเข้าข้างอะไรนะน้องกิฟพี่ไม่ได้อ่าน <laughs> เมื่อกี้มัวแต่มองน้องไม้อยู่ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย น้องไม้บอกฉี่หอม ฉี่ใครก็ไม่รู้นะเนี่ย เนอนนับแม่งเลยโอ้ทำไมบอกไหนๆหนูก็ อาบน้ำไม่ได้อยู่แล้วนะ เอาลันเปียเดินไปเข้าส้วมแล้วค่ะ ลันเปียเป็นคนที่สองที่ได้เข้า ส้วม คุณครูเดินต่ออุ้ยคุณครูจะไปตุ๋ยลันเปียว ครูยืนมองออกมาสิลันเปียวจะจับเธอตุ๋ยในห้องน้ำ ไม่ คุณครูลันเปียวไม่ใช่ผู้ชายนะจะตุยไม่ได้นะคุณครูแม่งยืนส่องอยู่อะ ลันเปียวบอกอ้าวคุณครู คุณครูบอก ถอยไปอีชนีคุณครูบอกหลับแป๊บโอ้ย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 คุณครูก็โดนแซง <laughs> นิวครูบอกขอระบาย คุณครูแม่งแสดงว่าเมื่อกี้คุณครูไม่จะมาฉี่คุณครูจะมาตุ๋ยนั่นเปียวโซล่ากำลังหาอะไรกินในส้วมอยู่คืออะไรวะ โซล่ายืนข้างส้วมแล้วก็ทำหน้าหิว นี่คุงออกมาแล้ว นี่คุงมาแล้วแล้วไงต่อ โซล่าบอกถอยถอยได้โปรดถอยทุกคนยืนออกันหน้าส้วมแล้วค่ะ นิวคุงบอกไปไม่ได้คุณติดคุณครูนะคะ ดูที่ใครจะได้เข้าห้องน้ำเป็นคนต่อไป มาเป็นศึกส้วมหันษานะ ส้วม โอ้ ยังไงล่ะเนี่ย ทำไมหน้าหมองขอบตาดูคล้ำมากโซลันหน้าดูไม่มีโงเห้งเลย แล้วคุณครูมายืนชวนนิวคุงคุยตรงนี้แล้วจะได้คนอื่นจะได้ฉี่ไหม โอ้โหครูแม่งเอ้ย นิวคุงบอกส้วมของฉันจองอ้าวน้องไม้ได้เข้าไปฉี่แล้วค่ะนี่เรามาแอบดูน้องไม้กันดีกว่า โอ้น้องไม้ น้องไม้เป็นพิกเซลเลยวู้น้องไม้ น้องไม้บอกทำไมน้องไม้ไม่กดส้วมเมื่อกี้ไม่เห็นน้องไม้กดเลยคืออะไร <laughs> คุณครูไม่ยอมเข้าไปน้องไม้แย่งแม่งเลยนะคะ ครูบอกถึงตาส้วมแห่งเกย์แล้วเราจะปลดปล่อยให้ส้วมมันพังเลยอ่ะ ปรากฏคุณครูเข้าไปแล้วส้วมกระดาษไปเข้าส้วมกระดาษไม่แล้วคุณครูเข้าแล้วเนี่ย มาแอบดูคุณครูเข้าห้องน้ำดีกว่านะคะ คุณครูกดน้ำด้วยว่ะ ส้วมไม่ดำเว้ยไม่เหมือนตอน The Sims โน ตอน The Sims ไม่ฮานะคะ คุณครูบอกไม่ใช่ฝีมือผมคนเดียวซะหน่อยแม่งเห็นเลยส้วมดำต่อหน้าต่อตาเลยนะบอกไม่ได้ไม่ใช่ฝีมือผม ช่างอนาถจริงๆ อยากกินมาม่า ว่าแต่ไอตูดตื่นยังเนี่ยยังนอนอยู่อีกเหรอ นอนกินบ้านกินเมืองมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย คิงมอนเข้าไปแล้วนะคะ โซล่าทำอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่เราออกอะไรวะ โอ้โซล่า นายเป็นไรเหรอ นายยืนทำอะไรทำไมนายดูหมกมุ่นอย่างนี้ โซล่าแม่งเป็นทาเตอร์วะเนี่ยแขนโตข้างเดียว วากาดู ยาฮ่าวากาดู แล้วบอกอกหักคุณครูไม่สนใจคุณครูเมิน คุณครูเมิน คุณครูเมินครูเมิน หิวข้าวโซล่าบอกนะ ไม่ได้โซล่าเราจะไม่ให้ใครกินอะไรจนกว่าจะมีคนเสียชีวิตนะ หิวหิวกันใหญ่เลย ชีวะชีวะฮูชีวะชีวะฮ่าชีวะชีวะชีวะ ชีวะว่า โอ้น้องไม้โอ้ช่วยหนูด้วย อ้าวคุณครูสลบไปแล้ว โซล่าเนี่ยจังหวะนี้แหละเข้าไปจู่โจมเลย นะกิบเล็กมาให้น้องไม้กินก่อนก็ได้นะเฮ้ยไอ้โตตื่นแล้วเว้ย โตตื่นแล้วใครจะได้ไปนอนเป็นคนต่อไปอย่าบอกว่าฉันอีกไม่เอานะ อันนี้ใครดีใครได้นะคะใครดีใครได้ ไอโตตื่นแล้วมีใครรู้ไหมว่าไอโตตื่นอ่ะ อ๋อเดินไปแล้วใครกันที่เดินมาคุณครูเดินมาแล้วค่ะ กดนี่ชั้น2อยู่เหรอ ก็ว่าทำไมมุมมันแปลกๆฮะ อ้าวใครจะได้ขึ้นเตียงค่ะมาดูมาดูมาดู ถ้าจะเป็นคุณครูค่ะ ไม่คุณครู ป๊าป๊าจะนอนนะ เอาลงไป แล้วดูมันนอน <laughs> ดูเขานอนดิ โอ้ นอนเป็นอ้าว ไอโตมาแกล้งอะไรลันเปียวนะฮะ แล้วดูคุณครูนอนทำไมไม่นอนไปเลยว่ามันนอนงีบอะไรเงี้ย คุณครูแบบนอนอ่ะ อ๋อนี่เป็นการนอนให้ท่าเผื่อจะมีใครมากดนะฝันไปแล้วคุณครูไม่มีใครเกย์เท่าคุณหรอกใครจะมากดคุณไม่มีไม่มี คนอะไรแม่งหลงตัวเอง ได้คนมากดเหรอไม่มีทางอ่ะกิบเล็กคุยกับโซล่าอยู่นะคะบอกโซล่าเป็นไง ความเป็นเกย์ของนายเป็นยังไงบ้างน่ะ เปลี่ยนเสื้อเฮ้อะ เปลี่ยนเสื้อเฮ้อะบอกตรงๆเปลี่ยนเสื้อเฮ้อะ อ้าวไอโตะมายืนมองคุณครูอ่ะอ้าว ยืนมองคุณครูที่หลับนะคะแล้วดูคุณครูทำกับรันเปียวเงี้ยรันเปียวนอนข้างเตียงเนี่ย ปล่อยให้รันเปียวนอนอย่างนี้ได้ยังไงวะ ช่างเป็นผู้ชายที่เลวมาก เลวที่สุด ไม่ไหวเลยหิวข้าวอ่ะ คิดว่าจะพักแค่นี้ รอไปกินข้าวก่อน เนื่องจากเหนื่อยมากแล้ว แม่งเอ้ย <laughs> บ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ずっとあの場所で待ってるから空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえねえ。